สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องหญิงสุขุสุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนนะครับเนาะ พบพ่อกับ เอฟ ซี พลังเงียบพวกครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด ครับผม เสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้เฮา เงียบเหงาพี่น้องบ่ได้เมืองเซ็กซ่าว บ่ได้เมืองคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งครับเมื่อคืนนี้ครับ ฝนตกหนักนะครับเนาะทางราศีสไลด์เพิ่นก็เลยยกเลิกครับบ่ได้เมืองอุ๋งอิ๋งปะทะดำดงซ้ำพี่น้อง หมอลำปะทะลิเกไม่ได้ดูเลย เขาก็เลยได้เมืองไลฟ์สด TikTok ของน้องหญิงแทนครับ น้องหญิงไลฟ์สดไอ้กังน้ำนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ เอ่อเส้นทันอุบลครับน้อง น้องนุ่นดำดงเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
สวัสดีจ้า
บรรยากาศกระมวลครับบรรยากาศไลฟ์สดมวลครับพี่น้อง คนเมืองหลายเลยครับ สามจุดกว่าเคคนครับพี่น้องคนถือใจมันสองล้านหมดครับ กดถูกใจอ่ะ ยุ่นดับหาพี่จัดอันดับหาของลีก หามาแรงเอาไงซะตอนนั้นผมเมืองอ่ะ สามจุดกว่าเคอ่ะคนเมืองอ่ะครับพี่น้อง คนเมืองไลฟ์สด TikTok น้องอิงอะครับ แล้วน้องอิงกับ น้องนุ่นนี่ก็นั่งข้างกันเล่นเพื่อนๆนี่ ก็คือว่าเป็นขวัญใจของกันและกันนะ น้องอิงก็เป็น เอฟ ซี น้องนุ่นตัวยงน้องนุ่นก็เป็น เอฟ ซี น้องอิงตัวยง น้องนุ่นก็ว่ามักเสียงร้องของน้องอิง มักน้ำเสียง เพิ่นก็บ่เคยฟังลำเหมือนกันเพิ่นว่าบ่ได้ฟังลำเป็นจริงเป็นจังนะแต่เพิ่นก็ติดตามผลงานของน้องอิงอยู่ ก็คือว่าเพิ่นมักในน้ำเสียงนะน้องนุ่นดำดงว่า บัดนี้น้องอิงก็ว่าเป็น เอฟ ซี ทั้งบ้าน ทั้งครอบครัวน่ะเป็น เอฟ ซี ของนุ่นดำดงบ่ได้เสแสร้งเว้าเว้าด้วยความจริงใจน้องอิงว่าเป็น เอฟ ซี อีหลีทั้งครอบครัวเลย แล้วก็บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น น้องอิงสิอยู่ข้างๆพี่นุ่นตลอดไปเนี่ยเนี่ยครับคำนี้สุดยอดบ่ น้องอิงบอกกับน้องนุ่นครับ โอ้ซึ้งไปตามๆกันเลยพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หึงมีแต่ฮักน้องอิง หลายกว่านี่ครับบ่แปลกใจครับเป็นหยังคนคือจังฮักน้องอิงทั่วประเทศทั่วโลก ยามเพิ่นบอกเอาจริงเพิ่นก็เอาจริงนะครับพี่น้อง ยามเล่นมันก็คือเล่นเห็นบ่ยามเว้าอีหลีก็โอ้ คมในฝักเลยพี่น้อง คำเว้าคำจานี่ครับรู้จักเว้ารู้จักพูด แล้วก็ มื้อนี้ครับมื้อนี้มาแล้วครับบรรยากาศเดิมๆเรากลับมาแล้วครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิเช็คซาวด์แล้วครับนี่ ทุ่มกว่าแล้ว จักหน่อยมันเกือบสองทุ่มก็สิเมืองเช็คซาวด์แล้วครับ บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เรียนอยู่อำเภอหนองบุญมากครับ บ้านหนองหัวแรดครับพี่น้อง จังหวัดนครราชสีมาครับ หนองบุญมากครับ บ่ห่างบ่ห่างจากวัดของหลวงปู่สุขหรอกครับพี่น้อง ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับห่างกัน ฝนตกหลายพื้นที่อยู่ครับ โคราชก็ได้ บริเวณข้างเคียงไกลๆกับฝนตก แต่ผมว่าก็ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่ ด้วยบุญบารมีของน้องหญิงผมว่าก็จิตรอดฝนอยู่ครับขึ้นนี่ที่ได้แสดงนะครับสาวน้อยเพชรแพงขอให้คนเต็มสังกะสีอาญานะครับเป็นล้าน ขอให้ล้านแตกครับขึ้นนี่ครับพี่น้อง น้องบุญมากให้ไปหลายๆ เอฟ ซี แล้วก็เข้ามาอัปเดตผลคะแนนโหวตของน้องหญิงแจ้งหน่อยครับอีกสองมือเขาจะปิดโหวตแล้วครับพี่น้อง ถึงวันที่ยี่สิบครับพี่น้อง มันจะปิดโหวตแล้วครับ จะปิดโหวตแล้วสำหรับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะพี่น้องเนาะขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่ มาอัปเดตจักหน้อยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ของวันที่สิบแปดเนาะโอ้โหนำห่างเลยครับพี่น้อง น้องอิงยังนำห่างครับ สามสิบเก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่แซงครับแซงนุ่นดำดงเลยก็ไรอันกาดบัณฑิตครับพี่น้อง สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ น้องนุ่นตกไปอยู่อันดับสามครับ สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้องซี่แกรมเนี่ย สิบสอง จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอันดับห้ายังเป็นลีโอ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับหก นุกธนดล สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ อันดับเจ็ดเป็นของเพชรคทาวุฒิ หนึ่งจุดเก้า อันดับแปดแฮม หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับโอ้น้ำห่างนะครับพี่น้องอีกสองมือวนาพลาดครับ น่าจะ สมัยที่สองครับน้องอิงสำหรับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์คครับ บ่น่าพลาดครับพี่น้อง แต่ที่สึกแซงขึ้นมาคือไล่อันครับพี่น้องโอ้มาแรงครับ แซงนุ่นดำดงเลยครับเมืองใดๆอยู่ยังอยู่ที่สามอยู่เลยครับ เมืองอาทิตย์ ไปเดี๋ยวพออัดคลิปก่อนเมืองอาทิตย์ใดสองวันยังอยู่ที่สามอยู่นะ มันนี่แซงขึ้นมาอันดับสองเลยครับ สำหรับไล่อันครับแต่อันดับอันดับหนึ่งนี่ร้อยล่ำเหรอครับ น้องยิงร้อยล่ำเหรอครับพี่น้อง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยล่ำแล้วอีกสองมือมันหนาแซงได้ครับ เราก็รายงานผลประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคม เน็ตเวิร์ก เพลงฮิตติดชาร์ตนะครับพี่น้อง ยี่สิบอันดับครับพี่น้องอันดับที่หนึ่งผู้บ่าวคนแรกครับพี่น้องโอ้ ตบมือรัวๆครับ ตบมือครับตบมือตบมือ ตบมือรัวๆตบดีๆตบดีๆ
จบหรือยัง
<coughs> ตบมือรัวๆครับพี่น้อง ที่แรกเพลงของน้องหญิงนี่ลงไปแล้วเด้อพี่น้องอยู่มันอันดับเก้าอันดับสิบเลยครับ แต่ว่าช่วงแรกอ่ะอันดับหนึ่งโอ้ต่อกันเป็นสองสามสัปดาห์ครับเถื่อเพลงออกใหม่ๆครับพี่น้อง มันนี่ก็เพลงก็มันก็หลายเดือนแล้วพี่น้องเนาะก็เลยตกไปอยู่ประมาณอันดับเก้าอันดับสิบผมยังอยู่ในชาร์ตอันดับยี่สิบนี่แหละ แต่ว่ามาเสาร์นี้พุ่งขึ้นอันดับหนึ่งเลยครับเป็นหยังก็พุ่งขึ้นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง กับแฟนเพลงให้ความสนใจครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศขอเข้าไปครับขอเข้าไปกระนำขอเข้าไปฟังเข้าไปครับพี่น้องมานี่ ห่วยก็ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งเลยแล้วบัดนี้ผู้บ่าวคนแรกผมว่าเป็นผลงานที่คุณภาพอีกเพลงหนึ่งของน้องอิงครับสำหรับเพลงผู้บ่าวคนแรกฟังน้องเมืองนะพี่น้อง ดนตรีกับมวลคำร้องกับมวลนี่ครับสิออกแนวอินดี้จักหน่อยครับ เพลงนี้สำหรับผู้บ่าวคนแรก เห็นบ่พี่น้อง เพลงดีมีคุณภาพครับ แล้วก็ด้วยความสนับสนุนและแรงสนับสนุนของ เอฟ ซี ทั่วประเทศนี่ครับซอยกันขอเข้าไปซอยกันฟังซอยกันขอเข้าไปที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สุดยอดครับขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับสัปดาห์นี้เสาร์ที่สิบแปดล่าสุดเลยแหละครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้องที่แรกตกลงไปเลยนะครับ เมื่อช่วงเดือนนี้แหละตกลงไปแล้วผมเมืองอยู่อันดับเก้าอันดับสิบพู้นละ แต่มาเสาร์นี้พุ่งเลย จวดเลยขึ้นอันดับหนึ่งเลยแสดงว่าคนขอเข้าไปหลายครับ แสดงว่ามีคนฟังหลายขอเข้าไปหลายตึงขึ้นอันดับหนึ่งในเพลงนี้หากมีคนฟังบ่มีคนขอเข้าไปบ่ขึ้นนี่ครับ เพลงนี้ต้องคนขอเข้าไปขอเข้าไปหลาย สุดยอดพ่อโจก็ได้โพสต์นะครับพี่น้องว้าวพ่อโจว่า เพิ่นสิภูมิใจกับลูกสาวเพิ่นครับภูมิใจกับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิออกมาเพลงใดผลงานใดของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือติดอันดับหนึ่งตลอดติดชาร์ตตลอด นี่แหละครับศูนย์หน้าตัวจริงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็คือบอสโจส่งศูนย์หน้าตัวนี้ลงสนามบ่มีผิดหวังครับ ยิงทุกนัด สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเปรียบเป็นนักฟุตบอลก็ได้ยิงทุกนัดครับพี่น้อง แฮตทริกก็มีครับทางเดียว นี่แหละครับบ่ผิดหวังครับ ตัวชูวง แม่เหล็กตัวดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างครับของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ถือว่าสุดยอดครับ บ่ผิดหวังพ่อโจเพิ่นปลื้มแฮงครับเพิ่นโพสต์รัวๆเลยครับว้าวว้าวอย่างเดียวเลยพ่อโจเพลงนี้กลับขึ้นมาติดอันดับหนึ่งอีกแล้วของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้น้องน้องยกปิยพรของแดนเซอร์ของสาวน้อยเพชรแพงกำลังดังกำลังมีกระแสครับพี่น้องขอบอกแน่สักเล็กหน่อยเนาะ นี่แหละครับเห็นบ่ คิดดีทำดีสิ่งที่ดีจะตามมาคลิปเดียวดังได้ครับคลิปเดียวเห็นคนดังได้คือน้องเบียร์บ่ น้องเบียร์นะครับพี่น้อง ที่แรกมันบ่ดังถ้ามีชื่อเสียงเด้ คลิปเดียวคลิปถือพัดลม มื้อที่ฝนตกยามเช้าน่ะ มื้อที่ว่าเขาเจ้าสั่งหยุดแล้วแต่ว่าพอหยุดบอกโทรกลับขึ้นมาเล่นน่ะแล้วก็พากันกลับขึ้นมาเล่นให้เขาน้องเบียร์ถือพัดลมแล้วก็เต้นตากฝนกับน้องอิง คลิปนั้นคลิปเดียวน้องเบียร์ดังเลยเกิดเลยเห็นบ่คลิปนี้คือกัน น้องยกปิยพรในคลิปเดียวเห็นบ่ ที่ save น้องอิงเนี่ยบ่รู้แล้วอิหยังเกิดขึ้น save ไปก่อน เพราะต้อง save ตัวหลัก save ตัวสำคัญของวงเกิดหยังขึ้นมามันก็มีผลต่อวงเนาะ save ไปก่อนเฮาบ่รู้ว่าอิหยังสิลอยขึ้นมาบนเวทีมันก็เฮ็ดทำถูกต้องเห็นบ่เพิ่นมีไหวพริบปฏิภาณดีนี่ดังชั่วข้ามคืนคลิปเดียว เกิดเลยครับ เกิดเลยสำหรับน้องยกคลิปเดียวคือน้องเบียร์นั่นแหละ ดังเลยครับสุดยอดครับตบมือให้รัวครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม